อาตมาพระครูวาปีธรรมอุดม เจ้าอาวาสวัดคลองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ที่ทางวัดคลองแหได้ ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องกิจกรรมที่ส่งผลให้ชุมชนและประชาชน ได้อยู่ร่วมกันอย่างร่มเย็นเป็นสุข คือจะใช้ ลานวัดในการจัดกิจกรรม ซึ่งจะมีกิจกรรมหลายอย่างที่เป็นไปแบบบูรณาการ อย่างเช่นกิจกรรมในการแข่งขันเรือยาวซึ่งการแข่งขันเรือยาวของทางวัดคลองแห ก็จะร่วมกันทั้งสองศาสนาคือมีทั้งศาสนาพุทธและศาสนาอิสลามนี่เป็นกิจกรรมที่สร้างความสมานฉันท์ให้เกิดขึ้นในชุมชนและให้ทั้งสองศาสนานั้นได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนี่คือกิจกรรมในการแข่งเรือยาวและก็มีกิจกรรม ในการกวนข้าวมธุปายาส การกวนข้าวมธุปายาสก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่มีการส่งเสริมพระพุทธศาสนาคือต้องการให้ชุมชนได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับพุทธประวัติและก็เกี่ยวกับธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและก็ได้ใช้เวลาว่างมาเป็นประโยชน์แล้วก็การกวนข้าวมธุปายาสนั้นก็จะส่งผลให้ทุกคนมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ เพราะว่าส่วนผสมของข้าวมธุปายาสก็จะใช้พืชสมุนไพรหลายอย่างด้วยกันและก็ใช้ธัญพืชที่มีในท้องถิ่น ซึ่งสรุปแล้วส่วนผสมของข้าวมธุปายาสก็จะมีประมาณ 62 อย่างเป็นอย่างต่ำ เมื่อเราได้ร่วมทำข้าวมธุปายาสแล้วก็จะมีความเชื่อในเรื่องของมิติในทางวิญญาณคือทุกคนก็จะมีความปิติมีความยินดีที่ได้มีโอกาสได้มากวนข้าวมธุปายาสและก็จะได้มิติในทางกายคือจะได้มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงเพราะว่าการกวนข้าวมธุปายาสนั้นมันต้องใช้กำลังมากและก็ต้องใช้เวลาอย่างต่ำก็ประมาณ4 ชั่วโมงจึงจะแล้วเสร็จ นี่ก็คือกิจกรรมหนึ่งที่ทางวัดได้จัดขึ้นเพื่อส่งผลให้ชุมชนนี้มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ และกิจกรรมหนึ่งที่มีความสำคัญและก็มีผู้คนให้ความสนใจมากที่สุดก็คือกิจกรรมในการส่งเสริมศิลปะการแสดงคือมโนรา คือมโนราของทางวัดคลองแหนี้ก็จะเป็นไปแบบโบราณและก็เป็นแบบที่ส่งเสริมสุขภาพ คือก่อนที่จะมีการไร่รำมโนราก็จะมีการ ฝึกการดัดตนก่อน คือมานั่งดัดกายดัดนิ้วมือดัดแขนดัดขาเพื่อที่จะให้มีความอ่อนช้อย นี่ก็เป็นการส่งผลให้ร่างกายมีความแข็งแรงก็เหมือนกับการเล่นโยคะก็ไม่แตกต่างกันกับการเล่นโยคะแต่เราใช้ศิลปะการแสดงนี่ได้มาส่งเสริมสุขภาพ และการรำมโนรานั้นมันก็สร้างรายได้ให้แก่ชุมชนด้วยนะคือเด็กที่ได้มาร่วม โครงการในการฝึกฝนมโนราก็จะมีรายได้ในการรับงานแสดงภายนอกคือจะได้คนหนึ่งก็ประมาณ 300 ถึง 500 บาทเป็นต้น นี่ก็คือเป็นการสร้างรายได้ให้กับเยาวชนและก็สร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนโดยชุมชนที่ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์และก็ห่างไกลจากยาเสพติดด้วย นี่ก็คือกิจกรรมของการรำมโนราแล้วก็มีกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องส่งเสริมประเพณีของงานบุญอย่างเช่นการก่อเจดีย์ทรายนี่ก็จะให้ทุกคนนี้ได้รู้จักความเสียสละได้นำทรายเข้าวัด เพราะว่าก็มีความเชื่อว่า1 ปีนั้นถ้าทุกคนนี่ได้นำทรายเข้าวัดก็จะเป็นมงคลต่อชีวิตคือไม่เป็นหนี้สงฆ์เพราะทุกคนที่เข้ามาวัดตอนออกจากวัดก็จะมีเศษหินเศษดินเศษทรายที่ติดเท้าออกไปทีละเล็กทีละน้อยโดยไม่มีความตั้งใจกันพอ1 ปีนี่ก็ให้มีการนำมาคืนคือนำมาใช้หนี้สงฆ์เพื่อเป็นการปลดหนี้ในทางสงฆ์นั่นเอง นี่ก็คือเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ส่งผลให้ ทุกคนให้ชุมชนประชาชนนี้ได้ตระหนักในถึงเรื่องของบุญของกุศล และก็มีกิจกรรมอย่างหนึ่งที่ทางวัดได้จัดขึ้นคือเป็นกิจกรรมสวนสมุนไพรเพราะว่าใน บ้านใกล้เคียงที่ตำบลคลองแหนี้จะมีพืชดั้งเดิมอยู่มากซึ่งใช้เป็นหยูกเป็นยาในเบื้องต้นได้บางคนนี่ถ้ามาใช้สมุนไพรนี้ก็ไม่ต้องไปหาหมอคือเรารู้ ในเรื่องของข้อมูลพื้นฐานของพืชพื้นบ้านที่มีอยู่ รอบบ้านในตำบลของตำบลคลองแหก็จะมีหลายอย่างด้วยกันทางวัดก็ได้จัดเป็นสวนสมุนไพรเพื่อที่จะช่วยเหลือให้ชุมชนนี้ได้รักษาดูแลสุขภาพด้วยตัวของตัวเอง และทางวัดก็ได้จัดอาคารให้เป็นพิพิธภัณฑ์เพื่อเป็นการศึกษาหาความรู้ รวบรวมข้อมูล ของใช้ในท้องถิ่นในสมัยอดีตและก็ได้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับความเป็นมาในอดีตและก็ความเป็นไปของชุมชนในอดีตว่าในอดีตเขาอยู่กันอย่างพอเพียงคือจะมีเครื่องใช้เครื่องมือที่ทำเองประดิษฐ์เองและก็ใช้เองคืออยู่ในฐานเศรษฐกิจพอเพียงนี่ก็คือเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ได้ เก็บไว้เป็นข้อมูลและก็ทางวัดก็ได้จัดให้เป็นสมาคมศิลปินพื้นบ้านคือเป็นแหล่งที่รวบรวมข้อมูลของศิลปะการแสดงของท้องถิ่นของภาคใต้อย่างเช่นข้อมูลเกี่ยวกับการแสดงมโนราประวัติความเป็นมาของมโนราข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องหนังตะลุงข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของเพลงเรือเพลงบอกเป็นต้นนี่คือเป็น สมาคมศิลปินพื้นบ้านแล้วก็ได้รวบรวมเอาศิลปินทุกประเภทได้มารวบรวมไว้ในวัดคลองเห และก็วัดคลองแหก็มีมูลนิธิด้วย ชื่อมูลนิธิว่าชุมชนสงขลา คือเป็นมูลนิธิที่ส่งเสริมและก็ช่วยเหลือประชาชนและชุมชนที่เขามีความทุกข์ที่อยากจะให้ทางมูลนิธิได้ช่วยเหลือในเรื่องต่างๆทางมูลนิธิก็จะได้ไปช่วยเหลือตามกำลังและตามโอกาสอย่างเช่นในช่วงระยะช่วงน้ำท่วมทางมูลนิธิก็ได้เก็บ พวกอาหารพวกเครื่องใช้เครื่องมือพวกเสื้อผ้าอะไรต่างๆเป็นต้น นี่คือมูลนิธิชุมชนสงขลาคือตั้งอยู่ที่วัดคลองแหและก็วัดคลองแหนี้ก็เป็นจุดศูนย์กลางในเรื่องของ แหล่งเรียนรู้ ในเชิง ปฏิสัมพันธ์ คือจะมีปริศนาลายแทง คือมีสิ่งเรียนรู้ที่สำคัญคือ7แห่งแต่ละแห่งนั้นก็จะมีลายแทงบอกเพื่อที่ให้คนที่มาร่วมหาข้อมูลหาความรู้นั้นได้เกิดความเพลิดเพลิน คือหาความรู้ไปตามลายแทงคือมีอยู่7แห่งด้วยกันแต่ละแห่งก็จะอยู่ห่างกันอย่างเช่นแห่งที่1คือก็จะมีไปตามชื่อนกคุ้มแหล่งที่1ก็เป็นพิพิธภัณฑ์บ้างเป็นสวนสมุนไพรบ้างเป็นขวายดักขยะบ้างเป็นบ้านภูมิปัญญาไทยบ้างนี่คือผู้ที่จะมาเรียนรู้ก็จะได้ศึกษาไปตามลายแทงเพราะว่าแต่ละลายแทงนั้นก็จะประกอบด้วยองค์ความรู้หลายอย่าง นี่ก็คือเป็นกิจกรรมของทางวัดที่ได้ จัดสืบทอดกันมาเป็นเวลาหลายปีและทางวัดก็ได้มีศูนย์ ICT ด้วย คือต้องการที่จะให้เยาวชนให้ประชาชนได้มาสนใจเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีคือจะมีศูนย์ ICT และก็มีห้องสมุดของชุมชนเพื่อเป็นการค้นคว้าหาความรู้และก็ทางวัดก็จะได้มีการส่งเสริม เกี่ยวกับเรื่องประเพณีโบราณท้องถิ่นอย่างเช่นประเพณีการรับหลาเทียมดา ซึ่งการรับหลาเทียมดานั้นโดยมากก็จะไม่มีใครก็ที่จะได้จัดขึ้นเพราะว่าเป็นประเพณีโบราณแต่ดั้งเดิม คือเป็นประเพณีที่ สะท้อนปลุกจิตสำนึกให้ทุกคนนี่รู้จัก รับประทานอาหารอย่างพอเพียงเพราะว่าการรับหลาเทียมดานั้นมันเกี่ยวเนื่องด้วยการทำนาคือการทำนานั้นเราต้องใช้ความมานะใช้ความพยายามใช้ความอดทนและก็ต้องมีความ บวงสรวงเทวดาด้วยเพื่อต้องการที่จะให้ข้าวกล้านั้น ให้ขึ้นดีให้มีผลิตผลดีและก็ให้ฝนนั้นตกถูกต้องตามฤดูกาลด้วยก็เลยเกิดประเพณีรับหลาเทียมดาขึ้นคือการบูชาเทวดานั่นเอง นี่ทางวัดก็ได้จัดขึ้นในทุกๆปีแล้วก็มีประเพณีอย่างหนึ่งคือประเพณีโนราโรงครูอันนี้คือเป็นประเพณีตามความเชื่อ ว่าถ้าใครเจ็บไข้ไม่สบายก็ต้องมาศึกษามาแสดงมโนราโรงครูเพื่อที่จะให้ครูหมอโนรานี้ได้รักษาโรคภัยไข้เจ็บอันนี้ก็เป็นความเชื่ออย่างหนึ่งของชุมชนที่มีสืบทอดกันมาหลายปีนี่ก็คือเป็นกิจกรรม โดยย่อของทางวัดคลองแหที่ได้ดำเนินการมาเป็นเวลาหลายปี และก็จะส่งผลให้ชุมชนนี้ได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขทั้งสองศาสนา คือศาสนาพุทธและศาสนาอิสลาม และก็มีพื้นที่จัดเศรษฐกิจสร้างสรรค์ด้วย คือทางวัดได้แบ่งพื้นที่สำหรับให้ประชาชนทั้งสองศาสนาได้อยู่ร่วมกัน และก็สร้างรายได้ให้กับตนเอง สร้างความเข้มแข็งให้เกิดขึ้นกับตนเอง คือมีตลาดน้ำคือแต่ก่อนตลาดน้ำนี้ก็อยู่ทางฝั่งวัดคลองแห แต่พอนานไปก็จะมีผู้คนมีแนวโน้มว่าคนจะเพิ่มมากขึ้น โดยที่มันจะไม่เพียงพอก็เลยให้ไปอยู่ทางอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความกว้างขวาง ส่วนทางวัดนั้นก็ได้ช่วยเหลือในเรื่องของการบำบัดน้ำเพื่อต้องการให้น้ำมีความใสสะอาด เพราะว่าตลาดน้ำมันก็เนื่องด้วยลำคลองทางวัดก็ได้จัดองค์ความรู้ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมควบคู่ไปด้วย นี่คือเป็นกิจกรรมแบบบูรณาการของวัดคลองแหที่ได้ดำเนินการมาเป็นเวลาหลายปี